โอ้ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาชมสวนอินทผลัมของ ประทีปฟาร์มสวนอินทผลัมเมืองแปดริ้ว อินทผลัมเยอะ มากมาย เป็นสวน ที่จอดรถเที่ยวชมสวน ชมสวน ได้ทุก เมื่อทุกเวลา ปลูกอินทผลัม คนจะคิดว่าเป็นปาล์มเนี่ยนี่อินทผลัม มีหน่วยมีสลายออกเยอะแยะเลยเดี๋ยวที่พาไปเบิ่งหน่วยมัน เดี๋ยวจะพาไปดูลูก ลูกน่ารัก หน่วยมันงามมาก สวยเท่ เขาให้น้ำทาง ต้นไทรพีอี เจาะ ระบบน้ำ เท่มาก สวนอินทผลัมเมืองแปดริ้วอยู่บ่ไกลอยู่ตำบล11ศอก หรือว่าใกล้วัดสมานนอก มาชมเลยพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหน่วยทั้งพุ่นเขาเพิ่งปลูกไม้ทั้งพุ่นยังบ่ทันออกหน่วยหรอก อันนี้ออกแล้ว อันนี้ออกหน่วยแล้วเด้อ พ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งกัน เดี๋ยวที่พาไปเบิ่งหน่วยมันหน่วยมันสวยๆทั้งนั้นแหละ เบิ่งหน่วยมันสวยๆโอ้นี่เจ้าของเพิ่นกำลังเฮ็ด
บ่สวยอย่างเดียวเด้ ฮะ บ่สวยอย่างเดียวหวานพร้อม
อยู่
เนี่ย
เนี่ยหน่วยมัน
ยายแก่เขากินแล้วเนี่ย
ยายเกดเขากินแล้ว
มาเด้ออินทผลัมหนองหน้าบ้านอร่อย
อันนี้อินทผลัมตำบล11ศอก
อ่า
พ่อแม่พี่น้อง ถ้ามันเพว่างก็ มาเที่ยวสวนมาชมได้เด้อเพิ่นบ่ได้เก็บค่าผ่านประตูหรอกตอนนี้ ให้เปิดฟรี ของฝากจากแปดริ้ว ตอนนี้ขายราคาย่อมเยาราคา ตอนนี้เพิ่นขายอยู่เท่าเดียวบุนี่ ลูกพี่ขายอยู่เท่าเดียวตอนนี้
3 4 5
6 3 4 5เนาะ บ่ฮอด6
คนตี300แล้วเนี่ย600-700
เดี๋ยวของงามๆทั้งนั้นเลย พาไปเบิ่งท้ายๆสวนเนี่ยเดี๋ยวว่า นั่น รู้สึกว่าจะ ซึ่งตึงตลามาก พอไปพี่น้องมาเบิ่งสวนอินทผลัมแต่เพิ่นเปิดไม่ได้หรอกเปิดแล้วแมงมันกวนก็เลยต้องปิด ต้องห่อ ดกทั้งนั้นเลยทลายทลายโอ้ แต่ละต้นนี่ทลาย 7 8เป็น10ทลายก็มีนี่คือจังต้นนี้ โอ้เป็น10ทลายเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18อันนี้18ทลาย บางต้นก็10บางต้นก็8บางต้นก็6รู้สึกว่างามจริงๆมันอินทผลัม ชมเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เฮ็ดสวน น่าทึ่งมากอลังการงานสร้าง เนี่ยพี่น้องเบิ่งเลยลูกมัน เนี่ยลูกมันก็ต้องห่อไว้อย่างซี่ เนี่ยห่อไว้ กลางมุ้ง ต้องมีกระดาษห่อ อันนี้ก็อยู่10 วาทลาย น่าทึ่งงามมาก โอ้งามงามงามอลังการงานสร้าง บักพับบักโกบักโมบักขามเลยยังสิ ถ้าอินทผลัมต้องมาแปดริ้วอย่างเดียว โอ้ โอเคโอเค เนี่ยหน่วยมันพ่อแม่พี่น้องอยากเบิ่งสวนก็ ขี่รถชมได้ เข้าวัดสามก้อเลี้ยววัดสมานประทีปฟาร์ม อินทผลัมงามๆทั้งนั้น ต้นหนึ่งเป็น10 20ทลาย โอ้เท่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  แล้วจะรู้ว่ากลางท้องนาก็มีของดี
ตองเรามีอะไรกิน
เท่ทึ่ง อลังการงานสร้าง
กินนะคะเบิ้ง
โอ้อร่อย อร่อยจริงๆ โอ้อันพุ่นก็ งามครับ
งานต้องกินหน้าท้องกันบอกข้าวท้องใบมันขึ้นตาเด้อ
ก็นะ ยาฉีดแล้วเนาะ
จะหยอดยา
เออ พอแล้วมันก็พอนะเขาก็ต้องยาฉีด ด้วงกิน โอ้อันนี้เจ้าของกำลังเก็บกำลังขัด แบบนี้ขัดเอาหน่วย เน่าหน่วยหล่นออกบ่
ครับเนี่ยหน่วยโดนออก
เออหน่วยว่ามันบ่สวยเฮาคัดออก
หน่วยที่มันมีปลากันเน่า
ต้องห่อ ที่แมงอันนั้นอันนี้มันเจาะ ของสวยของงามอลังการ
เอาลองเบิ่งดู
เออเอาลองกินเบิ่งโอเค เออ
มันบ่ทัน
รู้สึกอร่อย
มันบ่ทันจัดปานใด
อร่อยจริงๆน่าทึ่ง โอ้อันหนึ่งบางต้นนี่มีตั้งเกือบ20ทลายก็มีเนาะ ต้น20กว่ามั้งที่นี่ต้นพุ่นนับ20กว่าบ่21ทลายพุ่นเนาะ
ถึง 25ครับ
เออ ที่ เท่ดี อินทผลัม โอ้เบิ่งต้นนี้แด ต้นนี้20กว่าทลายต้นนี้20กว่าต้นนี้10 12 14 16 18 22 24 26ทลายอันนี้ โอ้แน่นอนเลยไป ดกอีหลี ดกลาย ดกดกดก โอ้
คัดกุ้งเสร็จเร็ว เดี๋ยววันมา
ดกงาม งามจริงๆ ไปเบิ่งทางพุ่นเด้ ผลิตภัณฑ์ หนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลของ11ศอก
นู่นไงน่ะ
นี่คืออินทผลัม
นู่นน่ะ
<laughs> โอ้อันนี้กำลังปลูกใหม่ อลังการงานสร้าง เท่จริงๆ
ยาวๆงั้นน่ะเริ่มไปตัดต่อมั่งเลย
โอ้งามงามงาม เท่ เท่จริง โอ้ เท่ ขอปิดคลิปไว้แค่ตรงสวนประทีปก็แล้วกันเด้อ พ่อแม่พี่น้องอย่าลืม กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อได้สร้างคลิปใหม่ๆ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน ตอนนี้พาชมสวนอินทผลัม ขอขอบคุณครับ